สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ร้านขายรถไถมือสองร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้า LC018 DT ค่ะ ทั้งหมด 2 คันนะคะ 2 คันนี้ค่ะ จดทะเบียนนะคะ ปี 63 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 เล่มชุดโอนครบนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะคูโบต้า LC018 40 แรง เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 63 นะคะ จดทะเบียนปี 63 เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง อุปกรณ์ 2 ชิ้น คันนี้นะคะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคัน เครื่องดีเกียร์แจ๋ว น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าได้ยางใหม่ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ ด้านหลังเบาะก็สวยๆ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ 3,000 ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของตัวผานค่ะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน6ใบ22ค่ะ โครงผานเราเก็บสีให้นะคะ โครงผานสวยๆ ใบผานก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวนาน ผานตาช้าง ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ PTO ใช้งานได้ปกติ ไม่รั่วไม่ซึม ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋ว พร้อมลุยพร้อมใช้งาน คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 63 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ราคาค่ะ 345,000 บาทนะคะ จากราคา 345,000 บาทค่ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง 315,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ หากลูกค้านะคะอยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่ใหม่นะคะ ก็จะเป็น 355,000 บาทค่ะ 355,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลังแล้วก็โรตารี่ใหม่ค่ะ ค่ะมาดูอีกคันหนึ่งนะคะ รุ่นคูโบต้า LC018DT เหมือนกันนะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี 63 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 เล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง อุปกรณ์ 2 ชิ้น คันนี้นะคะมีปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยบางจุดนะคะ ก็จะมีด้านหน้าตัวคานนะคะ บังโคลนซ้ายขวาแล้วก็หลังเบาะค่ะ ที่มีการเก็บสี ในส่วนของจุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะ จะเป็นสีสันเดิมสภาพเดิมนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ กระทะล้อแล้วก็เก็บสีให้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน 2,500 ชั่วโมงนะคะ คันนี้ 2,500 ชั่วโมง ในส่วนของตัวผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน5ใบ22ค่ะ ผาน5ใบ22ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน ผานตาช้าง ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ PTO ใช้งานได้ปกติ ไม่รั่วไม่ซึม ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ คันนี้นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วน้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 63 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ ราคาค่ะจากราคา 335,000 บาทนะคะ จัดโปรค่ะเหลือ 305,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าแล้วก็พานหลัง ส่วนลูกค้านะคะ อยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าพานหลังแล้วก็โรตารี่ใหม่นะคะ ก็จะเป็น 345,000 บาทค่ะ ราคานะคะ 345,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นด้านหน้าพานหลังแล้วก็โรตารี่นะคะ หากลูกค้านะคะสนใจ 2 คันนี้นะคะ อยากโทรติดต่อค่ะ โทร 0816004753 ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะจัดโปรโมชั่นรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิหรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่อง ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ